ขอเชิญพี่น้องประชาชนมานับคาร์บด้วยกันครับ คาร์บก็คือคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งหรือน้ำตาลหนึ่งคาร์บคือข้าวหนึ่งทัพพีหรือน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าอยู่ในเครื่องดื่มหรืออยู่ในน้ำซุปน้ำแกงเพราะฉะนั้นสรุปแหล่งเดียวคือแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือคาร์บ เราพบว่าเบาหวานหายได้คนที่เป็นมาห้าปีสิบปียี่สิบปีก็หายมาแล้วนะครับกุญแจดอกสำคัญก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปคาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลถ้ากินเกินจะไปอยู่ในกระแสเลือดแล้วไปทำลายเม็ดเลือดแดงจนเกิดการดื้ออินซูลินแล้วก็เป็นเบาหวานซึ่งเป็นต้นตอของมะเร็งไตวายสโตรกและจอตาบอดได้นะครับ ตอนนี้ผู้ว่าพานับคาร์บท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็พาคนไทยทั้งประเทศนับคาร์บเราอยู่ด้วยตัวเลขคาร์บประจำตัวโดยกินคาร์บไม่เกินส่วนอื่นก็ทานไปไม่ได้อดนะครับโปรตีนผักหมูเห็ดเป็ดไก่ผักเป็นตะกร้าท่านก็ทานได้เลยตามที่ท่านจะรับได้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือนับคาร์บสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยยิ่งกินยิ่งสุขภาพดีครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนมารักษาสุขภาพตัวเองและบอกต่อให้คนโคราชและคนไทยห่างไกลโรคเบาหวานความดันและโรค เอ็น ซี ดี ไม่ต้องพึ่งยากินอาหารเป็นไม่ป่วยครับ